สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำรถสไตล์ฮาร์ดแบ็กนะครับ รถ ห้า ประตูเป็นเจ้าตัว MAZDA สาม เครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นตัว Spirit Sport นะครับนะตัวนี้สีดำเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับราคาผมขายอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับลูกค้าท่านไหนที่หารถราคาไม่เกิน สามแสน ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเนื่องจากคันนี้มีในเรื่องของตัวของตกแต่งมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันหรือว่าล้อแม็กล้อแม็กเป็นแม็กโวเซนนะครับขอบ สิบแปด นะตัวนี้ด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ด้วยตัวนี้ครบครันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในคันนี้จะได้ในเรื่องของตัวเบาะหนังนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็ตัวมีจอนะครับจอกลางเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมนะ ภายในนี่กว้างขวางนะครับน่าใช้งานจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าประตูเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนี่ครับ MAZDA สามนะก็จะได้ในเรื่องของตัวไฟแต่งมานะครับผมนะมีไอมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน นี่ด้านท้ายรถไม่เคยติดแก๊สมานะครับผม ขนสัมภาระได้เยอะเบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับผม นะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถคัน ราคาไม่เกิน สามแสน อยู่ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับได้ของแต่งพร้อมนะอยากให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยลองเข้ามาดูกันนะครับผมครับสวัสดีครับ